น้ำนิ่งๆค่ะ เครื่องดีไม่ไอไม่พ่นนะคะ เครื่องสภาพดีมากเลยค่ะ สองพันห้าร้อย ดีเซลนะคะ นี่คันนี้ สตาร์ด้าปี เก้าสี่ นะคะ นี่ทำเป็นตัวสูงมา โดยรวมพร้อมขับนะคะ ภาษีไม่ขาด อ่า เดี๋ยวให้ดูรอบคันค่ะ ขับขนของเข้าไร่เข้าสวนนะคะ สบายเลย อ่า นี่ รถได้บางอยู่นะคะ บางนะคะ อ่า ภายในค่ะ กระจกมือหมุนนะคะ ขอบประตูสวยค่ะ อ่า ยังเดิมๆอยู่นะคะ เปิดถังนู้นหน่อยค่ะ อ่า นี่ ไมล์แสนกว่า ไมล์วัดรอบนะคะ ขึ้นครบนะคะ ความร้อนปกตินะคะ อ่า เบรกมือกลาง เกียร์เข้าชิดครบปกติ แอร์เย็นเจี๊ยบนะคะ คันนี้ค่ะ ภายในสวยสะอาดนะคะ อ่า เบาะแคปเป็นโซฟาค่ะ นั่งสบายสบาย สำหรับครอบครัวนะคะ สบายเลย อ่า แอร์เย็นแน่นอน ช่วงล่างดีขับดีนะคะ อ่า นี่ รถจอดอยู่นครปฐมนะคะ ใครสนใจนะคะ สอบถามได้นะคะ โดยรวมพร้อมขับเลยค่ะ คันนี้ แคสซีสวยยกเส้นนะคะ อ่า หน้าหลังไม่มีชนหนักนะคะ เอกสารเล่มครบพร้อมโอน ภาษีเต็ม อ่า เปิดอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน นะคะ ใครสนใจนะคะ สอบถามได้นะคะ นี่ ให้ดูข้างล่าง อ่า แห้งๆกันเลยทีเดียวนะคะ อ่า โดยรวมก็จะประมาณนี้มีโลบาร์นะคะ อ่า เข็นของเข้าไร่สบาย เจ็ด แปดหมื่นสามพันนะคะ นครปฐมนะคะ สอบถามได้จ้า สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ